สบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุขุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเปิ้ลสาวภูไทคือเก่าเด้อทุกคน มื้อนี้เปิ้ลกับหลานก็สิพากันไป ไปหาป่าทุกคนโดยเฮาสิเอาอ่า เออเป็นหยังก็แหลมเนาะ แหลมนี่แหละทุกคนไปเสียบนี่พ่อแม่โอ้ยว่าผิดไปเสียบป่าทุกคนเฮาสิไปอ่า หาป่าแบบ สิมีปลาหยังก็ปลาคอปลาเข่งปลาอหย่างหลายอย่างเลยจ้ะนี่อุปกรณ์ประดิษฐ์ขึ้นเอง <laughs> นี่ก็สิใช้แบบว่าสิคุบลงไปแล้วก็จกเอาป่าแต่มันกว้างค่ะ เพื่อสิจับเอามันได้นะเอ้ยว่าน่ะ
ได้
ได้บ่
อืม
ถ้าน้ำหน่อยแล้วคือสิเอาไงไปทุกคน ย่างไปเบิ่งกบปะค่ะเฮ้ยมันกระโดดลงไปโอ้ไปไปไป ไปการป่าน้ำคอยบ่แต้ว
ไปน้ำด้วยเนี่ยนะ
<laughs> สิไปน้ำบ่
อืม
ถูกโอ้ อ้ากบพี่น้อง เมื่อกี้นี่กระโดดจอมจอมลง โอ้น่ะ กบพี่น้องค่ะนะโคตรหลายเลย ใส่พวก ลอยด้วยนะ โดดเที่ยว กบน่ะ อ่ะไปเบิ่งกลางหน้าทุกคน ป้าทุกคนกบใหญ่ อ๋ออันนี้ก็กบสีแดง เฮ็ดไปแล้วนะ ชิงช่องโอ้จะบ้า ไปทุกคนไปกลางหน้าไกลเฮินทางนี้แหละ กบบ่ ยังหาตามแถววางเข้านี่แหละทุกคน แถวทางนี้นะบ่สู้มีเด้อห่ำเอ้ย มีแต่แถวพี่ อ๋อป่าคือสิได้นี่น้ำคุณ เห็นแล้วทุกคน ปลาคอน้อยว้ายมันสิไปแล้ว เสียมห้ำเอาแหลมแหลมแหลม เออ คันตัวใหญ่จังเอานี่ ลึบ ได้บ่
น้อยโพด
โอ้
หลอดหูนี่เลย
บ่ได้ซ้ำน่าจะเอานี่คุบเอาเนาะอันนี้ผมใหญ่โพดหั่นนะ ไปแล้วทุกคนบ่ได้ซ้ำตัวทำอิฐก็ แมวน่ะ ป่ามันยังน้อยอะไรทุกคนเห็นอีกแล้วใช่เห็นแล้วใช่ใช่นี่ปลาคอปลาคอน้อย ลอยลุดลุดลุดไปโลดเมื่อกี้ในซ้ำโปมือปลาคอน้อย แมวก็แอวพาเมอ โอ้ทุกคน วันนี้มาเห็น ขอถอยกลับดีกว่าโอ้โหคุณเป็นตาย้าน ได้บ่ได้บ่ โอ้นี่ ใส่ข้องเลย อืมเอา <laughs> บ่เป็นหยังแล้วทุกคนอันนี้ก็คือหน้าเฮาเองเนาะคันหน้าผู้อื่นเฮาก็สิบ่ลง ได้การ แม่งอีหยังอันนี้ตัวดำๆนี่ เบิ่งนะทุกคนกระปูกล้ามใหญ่ ปลาซิว อันนี้ก็ตั้งมาน้ำเป็นหมาหรือเป็นแมวอันนี้นะ กบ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  หนึ่งสองสาม นี่ ได้กบแล้วทุกคน เอา ให้เลยทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน เอาคู่เด้อ ในที่สุดก็ได้มือส่งแมวทุกคน <laughs> ไปไปกินมือส่ง ไปแม่ หาความผู้เดียวค่ะบ่ย่านเด้อเพราะว่าน้ำก็อยู่ใกล้เหิน เห็นหลายโตแล้วแต่ว่าแหลมอันนี้นะมันใช้งานบ่ได้ทุกคนมันเสียบปากบ่เข้า หรือว่าปลาตัวน้อยโพดวะ ป๊าดกบไง ใช่ไหมโอ้โห ป๊าดปลาเจียวได้ไหม หลานก็บ่อยู่บัดปลาเจียวได้อยู่บ่ เสียวได้ได้มัน เสียวได้ นี่ทุกคนในที่สุดเปิ้นก็เอาได้ <laughs> บ่มีคนถ่ายให้ทุกคนบ่เลยถ่ายซ้ำตอนเอาตอนนี้เปิ้นก็คุบเอา ได้เสยโคตรดีใจเลย ย่างไป <coughs> เอาย่างไปหาคู่ก่อน นี่ ลงไปเลย โว้ย นะทุกคนเห็นอีกแล้ว เจ็บปะเนี่ยลองคูบเบิงเดียวเบิง อันนี้ตัวน้อย เอ้าว้าวเอ้าแลนไปแล้ว เบิงเดี่ยวนี่บ่ได้อีหลีเบิงเดี่ยวนะ เอ้าไปแล้วไปเรียบร้อย บ่เห็นหยังเลย อันนี้เขตชายของเฮา ไปเลย แหมมาอยู่ตรงนี้เองหรือว่าคนละตัววะ นี่ เรียบร้อย <laughs> กบจิ๋วทุกคน ไปอยู่คุเลยเฮ้ยเฮ้ย ยังเออ เออ กระเตนใหญ่บ่วะ ไปแล้ว ไปแล้ว ตักแตนทุกคน อีหยังก็บ่ให้เลยนะรุ่นนี้นะ เมื่อกี้นี้หลานมาบ่ทันทุกคนได้กบตัวใหญ่ นะพี่น้อง ป่าปลาข้อน้อย น้อยแห้งอะไรนั้น กามปูทุกคน โอ้ เห็นบ่เห็นบ่ พอแล้วทุกคน ปูกล้ามใหญ่อยู่แล้ว เสร็จฉันแน่ อือ เอา เอา ไปใช้แล้วไหม อ๋อนะทุกคนปลาดุกใหญ่ ไปแล้ว มันบดได้โอ้โหแต่เสียดายปลาดุกนี่มันแล่นเร็วอะไรนะ ดิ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  หลานเปิดว่าเห็นปลาคอทุกคน ว้าว ไอ้วาวแล้วมันบดได้แหละมันนี้นะเสิร์ช ปลาคอทุกคนมาโกบเอามาโกบเอา นั่นนั่นนะ โกบเท่านี้เลยเนาะ อืม อืม มาเร็วพยายามเอามันก่อน อะไร เอา เอามันบ่ได้ โอ้โห โอ้ โห ได้แล้ว นี่ทุกคน ได้แล้ว อ่ะ หาต่อ ถ้าแทงเอานะบ่ได้ทุกคนเลยเพราะว่าแหลมเนี่ยน่ะ มันน้อยๆแล้วก็ แทงกับบ่เข้าซ้ำ มันต้องใช้อันโกบนั่นแหละ คนไปสิเอาได้แหลมแหลมนี่มันแทงมาได้หลานเปิ้นไปอยู่ไก่ตรงนี้อยู่พวก ไปสิลองเสกเหมือนก่อน อย่าเสกเลยทุกคนกับแหลมอันนี้นะ ใช้งานบ่ได้ เนาะ ได้บ่ได้บ่ ใส่ใส่ โอ้ ไปยังนี่นะปลาขาวบ่ น่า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  น่าสูง เห็นบ่เห็นบ่ นี่ ว้าวหมานกบแท้มื้อนี้ ใส่คู่ก่อน เจ็บมือ เจ็บลิ้นกับป๋ามานี่ เดี๋ยวมันไงขึ้น ให้หลานทำจัดการทุกคน ลิ้นกับป่าอยู่นี่แล้วมัน กบได้แต่บูว่าจะเอา เดี๋ยวบอก เบ็ดกบมันได้แต่เอามันบ่ได้มันนี่น้ำสิคุ้นแล้วมันนี่นี่ในที่สุดก็เอาได้ ไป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 เสือคุคอยางเด้อเอามาพี่อันนั้นอันกบนะที่สิหาเบิ่งท่าเห็นนี่หรือบ่อืมคมหลานชายเฮาหมดเห็นอีกแล้วทุกคนเห็นแล้วอันแล้วไปแล้วเรียบร้อย ตัวใหญ่บ่ใหญ่กว่าตัวนี้เนาะ
มันจะเป็นนี้
มันคือบ่โกเอากบ
มันก็
ปอน้ำมันก็หลายด้วยสิเอาได้บ่นี้ขล่นขล่นคือน้ำมันขึ้นตัวเก้านะบ่หรือตัวใบ
นี่ได้แล้ว
โอ้ยจุ๊บจุ๊บเอาเอาเอาป่านะโอ้โหเอาเอาเสื้อก่อนจะมาสิลูบมือเอ้ยไปแล้วมันลงน้ำนี่เลยการกบเลาะมือมันบิดแล้วยังมันไปบนมากกับปลาคอนปลาคอน้อยกระโดดเติบมันน่าจะไปการไหมปลาคอมันยังน้อยอยู่ทุกคนกระโดดออกแต่คุกเลยบ่นี่ทุกคนกบน้อยเอาไปเอาก่อนทันสีทันมาเป็นผลงานของคนนี้อุ๊ยโอ้ยกระปูกระปูสิครบเขียดไปยังนี่ทุกคนผลงานของเฮามื้อนี้ได้ปลาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้ปลาหกตัวกับกบสามตัวใหญ่ทุกคน แล้วก็หนึ่งตัวน้อย ถือว่ามันๆอยู่